วันนี้มาจะพาทุกคนมาร้านปลาเผาสุดเลิศที่มีเด็กเอ็นสุดน่ารัก ร้านเนี้ยคือร้านเพลินปลาเผา พิกัดเนี่ยจะอยู่แถวเส้นมหาราชตัดใหม่ ก่อนอื่นแจกโปร 12 เดือน 12 ปลาเผาลดเหลือ 200 แล้วมีทั้งปลานิลปลาทับทิมปลากระพง รอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟ วันนี้เลือกสั่งมาเป็นปลาทับทิมเผา ส้มตำปูปลาร้า ปลาร้านัวมาก ลาบหมู หมูทอดร้านเพลิน ต้มฉ่องทะเล และปิดท้ายด้วยสเต็กหมู ปลาเผาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นชุดนะ มีเส้นหมี่มีผัก แล้วก็มีน้ำจิ้มสองอย่างคือถั่วกับแบบซีฟู้ด เลือกได้ตามใจชอบ แต่ส่วนตัวชอบแบบถั่ว หวานนำนิดๆ เผ็ดกำลังดี ส่วนแบบซีฟู้ดเนี่ยจะเปรี้ยวนำ เผ็ดแบบแซ่บๆ ชอบแบบไหนจิ้มแบบนั้น สเต็กหมูน้ำของเขาหอม เนื้อนุ่ม รสชาติดี และลาบหมูนี่ก็เลิศ เผ็ดแซ่บกลมกล่อม ปลาร้าของเขานัวมาก รสชาติถึงสุดๆ แล้วหมูทอดร้านเพลินเนี่ยอยากให้สั่ง อร่อย อันนี้คือต้มฉ่อง เฮ้ย อันนี้ดีนะ feel คล้ายๆต้มยำ แต่ว่าเป็นน้ำใสๆไม่เลี่ยน เหมือนในน้ำจะมีพวกสมุนไพรเยอะกว่า ซดเพลินหอมถึงใจ นี่อันนี้เด็กเอ็น ชื่อหมี่เหลืองน่ารักมาก แล้วที่ร้านเนี่ยมีดนตรีสดในช่วง 1 ทุ่ม หรือถ้าลูกค้าอยากขึ้นไปจอยกับนักร้องก็ได้นะ แล้วที่เนี่ยมีบริการเดลิเวอรี่ด้วย เป็น Grab กับ LINE MAN หรือจะสั่งตรงกับที่ร้านเลยก็ได้นะ เดี๋ยวแปะพิกัดให้ท้ายคลิป แล้วร้านเนี่ยก็เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ใครสายชิลเนี่ยห้ามพลาด แล้วไปกดติดตามร้านเพลินกันนะ โปรดีๆเพียบ